นี่ นวบ นวบ อุ้ย ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ ใส่ใหญ่ที่สุดแล้วครับที่ใส่มานี่ อู้ เป็นจั่งใด๋เนาะสิเอาได้ ตัวแรกนี่แหละครับ นี่ ตัวน้อยๆ เองครับผม หมานๆ ครับ เก็บคือเก่าเนาะ นี่นะครับ ผลงานที่ อู้ ปลาค่อกั้งครับผม เห็นบ่ โตมันสีส้มๆ เนาะ ลายเหมือนปลากัดเลยครับผม บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนายามมื้อเช้าเนาะ หมอกน้อยๆ ครับ หนาวดีขนาด กลับมาอยู่บ้านนี่ โอ้ย ได้ห่มผ้านอนเนาะ กับบรรยากาศแนวนี้ครับผม ครับ สวัสดีนาๆ ทุกท่านครับผม <laughs> มื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดเนาะ เป็นเบ็ดปลานี่แหละ เป็น EP ที่เท่าใดแล้วก็บ่ฮู้คือกัน บ่ได้นับครับผม ฝนตกใหม่ครับ มาลองลุ้นกันอีกเทื่อเนาะ ว่าสิหมานบ่ มื้อนี้เฮาเป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศบ้านๆ เฮาเนาะ นี่ พระอาทิตย์กำลังตกดินเลยครับ ฝนเพิ่งตกแล้วใหม่ๆ เนาะ พายุออกไปดวงอาทิตย์ขึ้นครับ บรรยากาศบ้านๆ เฮาเนาะ นี่ อยู่เฮือนอยู่ซานนี่แหละครับผม จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ ข้าวนี่ก็หว่านเอาครับผม ข้าวกำลังตั้งเลย บ่ทันถอกดอก บ่ทันออกดอกออกหยัง บ้านเฮา มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดเนาะ ชมบรรยากาศอยู่บ้านเฮาครับผม ดวงอาทิตย์กำลังตกดิน ช่วงนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้วเนาะ เฮามีเบ็ดอยู่ประมาณ 60 หลัง แต่ว่าผมใส่ไว้แล้วล่ะครับผม ก็เลยเอาเหยื่อมาเปลี่ยนซื่อๆ เนาะ แล้วก็มายามให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าสิหมานบ่ <laughs> เหยื่อไส้เดือนเฮา เป็นน้องปลาไหลแค่นิดเดียวเนาะ นี่ ที่เห็นมุ่นๆ นี่บ่แม่นหยังเลยครับผม ไอ้รถมันเหยียบเนาะ เฮาฝนตกใหม่แล้วขี้กระเดือนมันออกครับ ขี้กระเดือนอยู่บ้านนี่ มันออกมาตามถนนเนาะ แล้วรถมันก็เหยียบ บัดนี้เฮาก็ขี่รถมา ก็เลยเก็บเอาเนาะ ออกหลายๆ ครับ เพราะว่าไทบ้านเพิ่น ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนาะ ที่นี่ก็เฮ็ดให้ดินมันอุดมสมบูรณ์ ฝนตก ไอ้ท่วม ท่วมหั่งมันครับ แล้วมันก็ขึ้นมาเนาะ ขี้กระเดือนขึ้นมาหาหม่องอยู่ใหม่ ที่นี่มันก็ถืกรถยงรถเหยียบแน่ บางตัวก็บ่ถืกรถเหยียบแล้วครับ เฮาก็มาเก็บเอาเนาะ ไปครับผม ไปใส่เบ็ดนำกัน ไอ้แต้มแรกแหกหมานครับผม นี่ ปลาเข็ง ปลาเข็ง <laughs> โอ้ย โอ้ย นั่นหลุดละ โอ้ย เหยื่อยังยังอยู่เนาะ เข็งหน่อยครับผม กัด โอ้ย กัดแรกก็เจอเลยเนาะ ปลาเข็งนี่ โอ้ มันปลายังเนาะพุ่น กินไปแล้ว นวบ นวบลงไปแล้วครับผม นวบไปแล้ว โอ้ย นวบไปแล้ว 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 ไป ดึงหนืดๆ ครับ เอียนบ่กิน ผม ดึงนวบ นวบ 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 อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ แม่นหลุดแล้วบ่ อยู่บ่ โอ้ย หลุด ข้าแต่นวบ นวบอยู่ ปลายังบ่ฮู้ ปลาหรือกระปูเนาะ โอ้ย ไว้นี้นะครับผม บ่ซั่นก็เอียนเนาะ เมื่อกี้กัดนวบนวบลงไปเลย ข้าแต่ทายอยู่หั่นแหละ <laughs> นะครับผม ปลาดุกเนาะ ตัวแรกแหกมันเลย ปลาดุกหน่อยครับผม ใส่กำลังลุ้นๆ เลย นี่ครับผม ปลาดุกเนาะ ใส่หน่อยๆ เอง นี่ โอ้ย ติดหยา ลูกปลาพันปลาครับผม <laughs> แต่เฮาก็เก็บคือเก่าเนาะ นี่ครับผม ปลาดุกเนาะ แต้มแรกครับผมนี่ มันมานเลยเนาะ แต้มแรกแหกมานครับ ปลาดุกมื้อนี้เนาะ ส่วนมากได้แต่ปลาเข็งครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เฮาก็ได้ปลาดุกมาละ ตัวแรกครับ ใส่ตะของหน่อยครับผม นี่ โอ้ เพราะว่ามื้อนี้ อุ้ย ไอ้ฝนตกน้ำใหม่เนาะ ปลามันตื่นน้ำ ติดมินมินปากเลย โอ้ ใส่ไว้กับตะของหน่อยเฮาเนาะ ใส่เหยื่อเก็บไว้เนาะ ปลารุ่นแรกเนาะครับเนาะ ของปีนี้ มันก็จะมีไซส์น้อยไซส์ใหญ่ แล้วแต่เฮาสิหมานบ่ ใส่ไว้คือเก่าครับ ประมาณอีกเนาะ หลังนี้ มากินเด้อ มันหมานเด้อครับผม อันนี้เนาะ อุ้ย หลุดแล้ว โอ้ย กำลังสิถ่ายเบิ่ง มันถืกสองโตครับเมื่อกี้เนาะ เป็นปลาเข็งครับผม เมื่อกี้มันถืกสองโตเนาะ เอาขึ้นมาแล้วแหละ ถืกครั้งเดียวสองโตครับ ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เมื่อกี้นี้ อันหลุดจ่อย โอ้ เสีย ปลาเข็งนี่ผมได้เป็น 10 โตแล้วเนาะ รอบแรกเฮาครับผม นี่ เบิ่งครับ ผลงานเฮา นี่ ได้ปลาดุกมาสองโตเนาะ กับปลาเข็งกับปูครับผม รอบดึกนี่แหละครับผม มาวัดกันเลยว่าเจ้าของจริง จะเป็นหมูหรือเป็นจา <laughs> เนาะ กับตาข้องน้อยเฮา เมื่อกี้หลังนี่ก็ได้มาครับผม ตัวหนึ่ง แต่เป็นปลาดุกเนาะ เดี๋ยวถ้าไปยามอีกรอบครับผม ยามว่ายามอีกสักรอบหนึ่งก็สิเมือนั่นแหละ ยามไปแล้วก็ยามกลับมาเนาะ อู้ย โนบโนบ ใหญ่ขึ้นมาแน่ครับปลาดุก โอ้ โอ้ย กล้องคือบ่ชัดแท้ เซ็ตกล้องก่อนจักบาด โอ้ นวบ นวบ อู้ย ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ ใส่ใหญ่ที่สุดแล้วครับที่ใส่มานี่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋ล่ะสิเอาได้ โอ้ย หลุดบ่ หลุดบ่ อย่าหลุดเด้อ นี่ ตัวแรกที่ใหญ่เลย อึ๊บ ว้า ว้า ขึ้นมาเลยครับ น่า ปลาดุก แม่ ตัวส่ำ 3 นิ้วเลย นู่น มัน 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 มันครับผม โอ้ ตัวใหญ่ตัวแรกเนาะ ปลาดุกมื้อนี้ โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับผม มัน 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 มันเนาะ ว้า ตัวแรกมาแล้วครับผม หมานอยู่ เฮาใส่ตาข้องน้อยเฮาเนาะ นี่ ใส่ข้องน้อยครับผม โอ้ย บ่แม่นสิเต็มเลยบ่ตัวเดียวนี่ โอ้ย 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 ย่านปักมืออยู่เนาะ หมาน มัน หมานครับนี่ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนเนาะ โอ้ย โอ้ย นั่น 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 ไปครับผม ยามกันต่อเนาะ ไปครับ มัน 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 มันครับ ยามกันต่อ หลังนี่เกินๆ ต้นคลิปมันโหนบลงไปเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าหยังกินมันเนาะ มันลงไปโกงๆ เลย เออ เป็นหยัง <laughs> ได้หยัง ได้ขี้เหยื่อ บ่ถืกหยังเลย นี่ครับผม มาแล้วอีกแต้มเนาะ เป็นปลาดุกน้อย หรือเปล่า <laughs> ใส่พันปลาเนาะ <laughs> นี่ ตัวน้อยๆ เองครับผม มันๆ ครับ เก็บคือเก่าเนาะ เพราะว่าเฮาได้บ่หลายครับ เฮาได้แค่สองสามตัวเองปลาดุก เอาไปเพื่อพอต้มเนาะ นะครับผม มันๆ ครับปลาดุก หลังนี้มากะโดนปลาดุกครับผม ปลาดุกอีกแล้ว ใส่นี่เนาะ โใส่พอ 2-3 นิ้วนี่ ใส่ 2 นิ้วเนาะครับเนาะ หมานๆครับ เก็บเก็บเฮา เก็บปลาดุกเฮา นี่ ปลาดุกตัวน้อยๆเลย ต้องเล็งไฟหน่อยเนาะ นี่ครับผม ปลาดุกใส่สวยๆเลย มื้อนี้หมานอยู่ ใส่มาอีกตัวแล้ว ปลาดุกได้หลายตัวเด้มื้อนี้ ผมทันเห็นปลาค่อเนาะ ปลาค่อมาสาครับผม ผมทันเห็นอยู่ แต่ว่าปลาดุกเห็นหลายตัวแล้วเนาะ ใส่เหยื่อก่อน ขี้กระเดือนเฮาเฮ็ดงานดีครับมื้อนี้ ฝนตกนำแหละ ปลามันก็ไหลมาเรื่อยๆเนาะ ตามน้ำไฮ่น้ำนาเฮา มาเบิ่งผลงานนำกันเนาะ ครับผม โอ้ย เต็มของ เต็มของมื้อนี้ เต็ม โอ้ กะปู นี่เนาะครับเนาะ ผลงานเฮา อู้ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย โอ้ย ปลาดุก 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 นี่เนาะครับผม ผลงานคืนนี้ ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับ ได้ปลาดุกมาสี่ห้าตัวเนาะ พอได้หมานอยู่ครับ มื้ออื่นเช้าเฮาไปยามกันต่อเนาะ นะครับผม เจอกันมื้ออื่นเช้าครับนี่ หมานๆครับ พอได้กินอยู่มื้อนี้ กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆยามมื้อเช้าเนาะ กับบรรยากาศเช้าๆครับผม นี่ บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนายามมื้อเช้าเนาะ หมอกน้อยๆครับ หนาวดีขนาด กลับมาอยู่บ้านนี่ โอ้ย ได้ห่มผ้านอนเนาะ กับบรรยากาศแนวนี้ครับผม เปิดพัดลมเกียร์ 1 บ่เกินเที่ยงคืนครับผม ไปห่มผ้าห่มนอนเนาะ หนาวครับผม ฝนตกใหม่ๆเมื่อคืนนี้นะครับผม ไปกู้เบ็ดนำกันเนาะ ว่าสิหมานบ่ เมื่อคืนนี้ก็ได้พอกินแหละ บ่ถือว่าหมานดอก ไปเบิ่งกันครับ โอ้ เบิ่งหลังแรกของเฮาเนาะ โอ้ ปลาดุก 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 ได้ติดปลาดุกครับผม โอ้ ติดสะพันเลย ปลาดุกน้อย ปลาดุกครับผม เป็นใส่น้อยๆเนาะ ปลาดุกน้อยครับ กินขี้กระเดือนท้องป่องเลย ไข่มันปลาดุกนานี่แหละครับผม ตัวส่ำนี้ก็ไข่เลยเด้อครับ ท้องป่องเลยเนาะ มันเป็นปลาดุกน้อยอยู่แล้ว มันปลาดุกพันธุ์ใหญ่เนาะ รุ่นลูกปลาพันปลาครับ <laughs> โอ้ นี่ครับผม ปลาดุกตัวแรกมันๆครับ แต่เจ้าของหน่อยเขาเนาะ เบ็ดคันข้างหน้า เหมือนโกงๆแน่ครับผม สีโกงๆแน่อยู่ คันข้างหน้าเนาะ ติดยังอยู่นะ โอ้ย <laughs> โอ้ย หลุดครับ อย่าหายแซบเลย หลุดเนาะ โอ้ คันเบ็ดจะหักนะ ย่างมาหลังนี้ครับผม หมานอีกแล้วครับพี่น้อง หมานปลาดุก ปลาดุก <laughs> ปลาดุกนาเนาะ นี่ โอ้ ปิงนี่ โตก็ซื้อว่าพอใช้ได้อยู่นี่ โอ้ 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 โดไปละ โนไปละ โนไปละ พู้นนะ โนไปละ เออ เฮ้ย อู้ ตัวใหญ่ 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 <laughs> ปลาดุกดำ <laughs> ใหญ่ครับผม ปลาดุกนาตัวนี้เนาะ ปลาดุกตัวที่สองมาแล้วครับผม หมาน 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 หมานครับนี่ ใส่ตะของหน่อยเนาะ เนี่ย กินบ่ค่อยได้อยู่ครับ หมาน หมาน หมานครับผม เนาะ หาอยู่หากินแบบบ้านเฮาครับผม พอส่ำนี้แหละ บ่ได้หมาน หลังนี้ปลาหยังนี่ โอ้ หลังนี้ปลาค่อน้อย <laughs> ใส่รุ่นๆเลย โอ้ย ปลาค่อน้อยครับผม โอ้ กลืนลึกพร้อม หดยากครับ รุ่นนี้ มันกลืนลึกเนาะ ต้องเอาแล้วครับผม เพราะว่ามัน อันนี้ มันกลืนปล่อยไปกระตายแล้วครับ เพราะมันกลืนลึกเนาะ นี่ครับผม ปลาค่อครับ ใส่ตะของน้อยเฮา โอ้ ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะ ดวงอาทิตย์ขึ้นครับผม สีออกส้มๆ แดงอองต้องเลยครับผม กับบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาเนาะ เห็นแล้วก็สบายหูสบายตาครับ แล้วก็เสียงนกเสียงกาฮ้องเนาะ แถวๆ ตามคันนา เสียงเขียดฮ้องยามกลางคืนก็สบายหูสบายตาดีครับผม ได้ยินเสียงปลาตีน้ำเนาะ แม่นหลังนี้ถืกอยู่บ่ โอ้ โอ้ สีโกงๆ ครับ แม่ ได้อยู่ครับผม โอ้ ถืกอยู่ ถืกอยู่ โน้ม โน้ม โน้มไปแล้ว โน้มไปแล้ว ว้า อุ้ย ปลาค่อกั้งครับผม ปลาค่อกั้งหรือว่าปลาค่อป่าเนาะ อุ้ย มันเข้ามากินลึกด้วยนี่ นี่ครับผม ปลาค่อกั้งครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง ปลาค่อกั้งครับผม นี่ เห็นบ่ มันโตมันสิออกสีส้มๆ เนาะ นี่ ลายเหมือนปลากัดเลยครับผม ปลาค่อตัวนี้ เห็นบ่ ลายมันออกไฟเลยครับผมนี่ เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อน เฮาปลดได้บ่ ถ้าปลดได้เฮาก็สิปล่อยครับ โอ้ สิตายบ่เนาะ ลองปลดเบิ่งก่อนครับผม โอ้ ไปได้อยู่ ย่างไปย่างมาครับผม ตัวนี้ถูก โอ้ย นู่นนู่นนู่น ไปแล้ว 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 โอ้ ถูก ถูกครับผม ตัวนี้ หมาน มัน มัน หมาน นู่นนู่น ดึงโน้มลงไปแล้ว มาเบิ่งครับ ว่าสิเป็นปลาหยังเนาะ โน้มโน้มดีขนาด โอ้ย ปลาเข็ง <laughs> โอ้ย หางเอ้ย โอ้ เบ็ดหลังนี้โดนครับผม โอ้ย ปลาเข็งหน่อย <laughs> มันเอียง โอ้ย ถืกปลา เหยื่อหายหมดเลยครับผม แต่ว่าบ่ได้ปลาเนาะ <laughs> สงสัยเบ็ดมันเริ่มบ่คมแล้วล่ะครับผม โอ้ ดูคันนี้ครับผม คันนี้ นี่ เห็นบ่ นี่ครับ คันนี้โนบลงไปเลย โนบลงไปจำเลยครับผม เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน ถืกหยังเนาะ อยู่บ่ นี่ก็มีโอกาสตายสูงเนาะ จำตอนนี้นะ โอ้ย ฝุ่น ลากจนเข้าไปบ่เห็นจะไปไสเนาะ ตายแล้วบ่ โอ้ย ว่าน่าจะเป็นเอียนหรือเปล่า โอ้ย โอ้ มาถืกหญ้าครับผม คลิปนี้ผมก็ขอกราบลาไว้เพียงเท่านี้เนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ด้วยครับผม กับเบ็ด 60 หลังเนาะ นี่ พอได้กินได้หมานอยู่ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม พอได้กินอยู่ แต่ก็บ่ถือกับว่าหมานเนาะ เดี๋ยวถ้าเบ็ดเริ่มบ่คมแล้ว ผมว่าไอ้มันเบ็ดตีกายมันก็ตีบ่คมแล้วเนาะ ว่าสิไปยักเบ็ดใหม่ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับผม